โอ้สวัสดีครับ
มาสวัสดี
มื้อนี้มาอู้อย่างตอมดึกโอ้ยเอาไปก็ได้
ยางรอบเรือ
อย่างดอมดึกไป
บ่มี
น้ำมันมันลวกเนื้อข่อย
กินแก้วไม่ยังแก้ว
นอนบ่หลับก็เลยมาอย่าง
ใช้ตัวตัวได้ล้วนเลยเฮ้ย
น้ำมันดี
ตัวได้ล้วน
นี่ตัวตัวนี้นะไอ้เฟิร์น
ตัวได้ล้วน
รวมอยู่กว่า
เอามาที่
ยาใส่
เอาพริกนี่พริกนะน้ำไฟไหมนะฮะ
ว่านอนบ่หลับก็เลยมาอย่าง
แม่นอกมาดาเป็นเดบะยะนี่
นอนแหละเทื่อหนึงบ่มีแนวกิน
ไม่น่ากินหรอ
อืม
ไม่น่ากินแล้วไม่ไม่ไม่อย่างเนื้อลิ้นวะ
เสียงแมวห้อง
บ่มีแนวกินก็เลยไปซื้อเนื้อมา
รถที่บวงคือว่ามาบวง
เมียกิน
ทั้งยาเอ่อย่างทั้งจุบัดนี้ นี่
อืม
จุ
อ๋อคือจะแสบที่ผมยากขึ้น
รวน
อยากเล็กน้อยให้มันเพิ่มมันมากับพ่อ
ด้วน ร่วนบอกร่วนคือเรื่อยๆเนี่ย
เบิ่งในญี่ปุ่นให้คนเมาอย่างฮะ
ล้วนเนื้อ
เพราะมันยังดีก็ให้
บ่ได้ใช่จะได้
มากินที่มันถึง
แซ่บบ่
เรา
แซ่บแซ่บแซ่บ
เฮ้ยมากิน
บ่กินคอยพี่คีบอยู่
อืม
มันสิดกมันแห้งเลยอะ
โอ้โห
พี่เจียวจะมาตั้งพี่ไปตั้งเนี่ยผูนอยู่ข้างเตียงว่ะ
ว่าสบายดีมื้อนี้บ่มีแนวกิน
ไม่ยากเลย
เงา
อื้อหื
เงา
อโอ้แซ่บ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 
เปิดป้าดิวโทรมา
ใช่พอทอดิวเด้เฮ้ยเฮ้ยพอทอดิวในที่
เออนั่นแหละ
แซ่บได้
ร่วมเด้ร่วมเด้
นี่นะมาตั้งไว้จะจอยหามันไกลเกินบ่ถึงหาบ่ของดีบ่ต้อง
ไอ้ใหญ่เครื่องหมด
คนคนเยื่นมันถึงอยู่แล้ว
อืมปลาย่างอันนี้ย่างใช่ไหม
อืม
อืมผมอำดำ
แปรงฟันเขาแห้งแล้วอ่ะ
ไป
มื้อนี้
ไอ้เงี้ย
มื้อนี้พาเมียไปกินข้าวหางมื้อนี้
เนี่ย
ไปห้อนหางหิวเขาวไปนั่งกินข้าวหาง
โอ้ย มาใส่ตู้อีกอีกวัน
ไปสบายดี เอาเบิ่งได้ดิเยื่องเมืองได้ดิ
อืม อืมเอาถึง
ฮะคนรอมาจากสวรรค์นี่
อืม
ไปหวานจริง
โอ้ยสิว่ากี่หลายประเทศเลยเมียเท่าไรจะว่า
อืม
นี่ไปหาคนเหรอมีแต่คนนี้นี่ปลาเบิร์ดเหรอใช่ไหมบ่แม่นมั้ง
พอดีฝนได้เล็กหน่อย
มาให้ฝนเอิญเอิญมาดิว่าแน่ตัวเอิญอะไร
เออ
มาไม่เป็น
อย่างดอมเดึก
เกือบอ้าวเมื่อกี้จะว่าเด็กเหรอ
ไม่ได้ว่าเฮ็ดอันนั้นก่อน
เอามาสิ
โอ้ย
มึงร่วมนะ
ลูกลูกสุ
มิวนอนหรือบ่
อืม
ฮะไม่ได้ผลถั่วอยู่ปีได้เพิ่นถั่วอยู่พุ่นนะ
กินน้ำมันนะฮะเดี๋ยวเพื่อนจอยกินน้ำมันด้วย
ตบไทายด้วย
อืม
สิแม่นแล้วมันจะนัวหน่อย
ของหวานมานี่
เขากินยังไง
จัง
นี่ของหวาน
จัง
มันจะปาก
เจอกับของดิบ
อืมจบกันที
นี่
บอกเขากินจังไรวะ
ครับ
ของหวานเจอของดิบ
ดักกินใส่ปากให้มัน
พี่น้องเอ้ย
หมุนเทิงบางทีเฮ้ยคนทานอันนี้
เยี่ยงไง เป็นยังไงวะเนี่ย
กินแต่พร้อมเจ้ากูฉะนั้น
เป็นยังไง
เพื่อจะไปนอนไหนเขาหักไปนอนร้านเทือแล้ว
เป็นไงแซ่บบ่จอยของหวาน
คักคัก
เขาบอกให้เพื่อนเพื่อนขึ้นมาคืน
ของหวานนี่คักๆๆเลย
อืม
มันอยู่อ่ะขอว่าจะกินนะ
เพื่อจะไปนอนได้เถื่อเลยนะ
มันอยู่บ่
อืม
ปาดิวโซ่เสือเตเว่นพุ่นเมียปัตตาแล้วก็เอายังไงผู้เดียว
หวานสวย
อืมเบิ่งสะดอง
เชิญมาเนี่ย
มัน
ชิม
เมียบ่เห็นนี่
เห็นอย่าพูดบางคุย
บอกมีแตะคอยนะนั่งเยื่อมกระโม
บัดเมียมาแล้วพูดแลนรอบรอบอยู่
อันนี้มาน้ำลังนี่ อันนี้นอนช่องเท่านึงเนี่ย
ไปก่อนไปสวนก่อน
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บของหวานนี่
เดี๋ยว เอาตีเอาคนตีฮะ
อืม
โหดตับ
อืมหื
ๆเราอยากตับ
อ้าว
อ
ไง
เมียเถิง
เออนี่นะ.